วันนี้จะสวดมนต์รวมคาถา ครูบาอาจารย์พระอริยสงฆ์ทุกพระองค์ สาธุ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาพุทโธภควานะชาลิติ คะเตสิคะเตสิกิงกรนังคะเตสิอหังปิตังชานามิชานามิพุทธปูชามหาเตโชธัมมปูชามหาปัญโย สังฆปูชามหาโภควโหนะโมโพธิสัตโตอคันติมยะอิติภควา พระสยามินโทวโรอิติพุทธสังมิอิติอรหันสหัสกายังวรังพุทโธนะโมพุทธายะปิยะมะมะนะโมพุทธายะปิยะมะมะนะโมพุทธายะปิยะมะมะนะโมพุทธายะ นาลาอรหังนะมะละอะนะเทวะอะ สัจจะสัจจังอธิฐามิ มาตาปิตุอุปฐานังเอธัมมังกนมุตตมัง สัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติมะอะอุ อิติอรหังสุขโตเกสโลนามะเตปะสิทธิเมอะหิอโหนะโมพุทธายะเทียนกัวสื่อหกโงหลี โอมพยาครุฑจะเห็นผลหลีกไปให้พ้นพยาหนจะเดินทางเคาะงอเคาะงอ โอมคุลุทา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 ครุฑโทคุทธาอปิเสวามิ พุทธังแถวคาดธัมมังแถวคาดสังฆังแถวคาด โอมลุดลุดแล้วรวยโอมลุดลุดแล้วรวยโอมลุดลุดแล้วรวยณสิวังพรหมามะอะอุ เอหิสังฆังสุปันนานังนามามิหังกายะวาจะจิตตังอหังวันทา อือลือนาคราชราชาวิสุทเทวาปูเชมิเมตตัญจะมหาลโภปิโยนะคะขันธปริตัง สาธุขอให้บารมีเจ้าปู่จงนำพาลูกหลานให้ประสบความ สำเร็จทุกสิ่งทุกอย่างด้วยเถิด พระคุณบิดามารดาครูบาอาจารย์พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ เทวดาประจำบ้านประจำรถ พระแม่ธรณีผูกไม่ผมปกปักรักษาเดินทางไปไหนขอให้ปลอดภัย สุขภาพแข็งแรงสาธุ ปฏิกะมันตุภูตานิ สัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอเวลาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรต่อกันและกันเลยสุขีอัตตานังปริหารันตุขอสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นทุกภัยทั้งสิ้นนี้เถิดสาธุพุทโธธัมโมสังโฆนะโมพุทธายะ